สวัสดีค่ำคืนวันอาทิตย์กับพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ค่ำคืนนี้พลาดไม่ได้นะครับ ผมจะพูดถึงการประชุมสุดยอด Cardano หรือ Cardano Summit ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กันยายนเวลาของสหรัฐอเมริกา วันนี้มีเป็น สิบ สิบ เรื่องที่ออกมาจากการประชุมสุดยอดนี้ เพื่อนๆทางบ้านจะต้องดูข่าวของ Cardano จากหลายๆช่องอ่านหลายๆบทความและอ่านข่าวให้มากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการลงทุน Cardano หรือถือ Cardano อยู่ เพราะวันนี้มันมีเรื่องออกมาเยอะ ผมจะพูดถึง สาม อย่างที่เป็นไฮไลท์ที่ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งแน่นอนพรุ่งนี้ นั่นก็คือการจับมือของ Cardano กับ Chainlink การจับมือของ Cardano กับ Dish Network และ Boost Mobile นะครับมาพูดถึง Cardano กับ Chainlink ก่อน ในเรื่องของการจับมือของ สอง ทีมนี้เนี่ยนะครับ มันมีการประเมินกันเมื่อไตรมาสที่แล้วว่า สอง ทีมนี้น่าจะมีการจับมือกันในอนาคต และแน่นอนวันนี้นะครับ Cardano ก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาจับมือเป็นพันธมิตรกับ Chainlink Cardano จะมาบูรณาการ Chainlink Oracle สำหรับ Real Time Market Data ตรงนี้สำคัญมากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าอย่าลืมนะ ใน Coin Market Cap เนี่ย Cardano อยู่อันดับ สาม Chainlink อยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า นะครับ ถือว่าช้างชนช้างเลย ช้างจับมือกับช้าง สอง ทีมนี้จะมาช่วยเพื่อที่จะเพิ่มพัฒนาระบบนิเวศของ Cardano เพิ่มและพัฒนา Decentralized Finance Application รวมไปถึงช่วยสร้าง Smart Contract และอีกหลายๆอย่างที่เขามีแผนจะร่วมมือกันนะครับ นั่นก็คือการจับมือเป็นพันธมิตรระหว่าง Cardano กับ Chainlink นะครับถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเพื่อนๆ แต่มันมีแบบเป็น สิบ สิบ เรื่องในหัวที่แบบผมพยายามจะอธิบายเพื่อนๆฟังนะครับ ถ้าผมเรียบเรียงเรื่องไม่ดียังไงขออภัยนะเพื่อนๆ ทีนี้มาพูดถึง สอง บริษัทยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาที่มีการจับมือกับ Cardano นั่นก็คือ Dish Network กับ Boost Mobile นะครับ เหตุผลที่ สอง เรื่องนี้มันลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งแน่ๆเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดเจ้าอย่างสหรัฐอเมริกา เพราะ Dish Network และ Boost Mobile เนี่ยเป็น สอง บริการที่คนทั่วไปจับต้องได้ มันเป็นการจับมือกันที่ tangible หรือจับต้องได้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะ Dish Network เนี่ยในสหรัฐอเมริกานะครับ การให้บริการ Satellite ที วี มันก็จะเป็นระหว่าง Dish Network Direct ที วี ประมาณนี้แข่งกันนะครับ ลูกค้าก็จะไปเดือนหนึ่งไปบริษัทหนึ่งอีกเดือนหนึ่งไปบริษัทหนึ่งแย่งแข่งกันไปแข่งกันมาเนี่ยนะครับ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งก็คือ Boost Mobile นะฮะ Boost Mobile คือผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ถ้าเปรียบเทียบถึงจุดยืนของ Boost Mobile เนี่ยนะฮะ อย่างประเทศไทยเรามี ดี แท็ก เรามี True เรามี เอ ไอ เอส ใช่ไหมสหรัฐอเมริกาก็จะมี เอ ที แอนด์ ที Sprint Verizon เอ่อ T-Mobile นะครับ ส่วน Boost Mobile เนี่ยก็จะอยู่ล่างๆเลยนะฮะ ถ้าประเทศไทยสมัยก่อนก็ประมาณ Orange นะครับ ใครที่เกิดทันบริการของ Orange ก็ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย คนทั่วไปใช้ระบบรายเดือนนะครับ จะมีส่วนน้อยที่ใช้ระบบเติมเงิน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวัยรุ่นนะครับนักศึกษาหรือคนที่อาจจะหาเช้ากินค่ำ Boost Mobile ไม่ใช่บริษัทใหญ่ แต่เหตุผลที่ Boost Mobile กับ Dish Network เขาเข้ามาผสมโรงกับ Cardano เพราะเขาเห็นอะไร เดี๋ยวผมจะพูดถึงสิ่งที่สองฝั่งนี้จะได้นะครับ ทั้ง Dish Network Boost Mobile แล้วก็ Cardano Dish Network ก่อนอื่นเลยนะครับ เขาเป็นบริษัทแม่ของ Boost Mobile นะครับ บริษัทแม่ซึ่งทำเกี่ยวกับ Satellite ที วี ส่วนบริษัทลูกเนี่ยทำเกี่ยวกับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ แต่มันเป็นสอง entity นะครับ มันก็เปรียบเทียบเหมือนกับเป็นสองบริษัทนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ Cardano Africa เนี่ยเขาพัฒนาในเรื่องของ Digital Identification Service นะครับ เรื่องนี้ผมเคยคุยหลายครั้งแล้ว เกี่ยวกับ Cardano จับมือกับกระทรวงศึกษาธิการของแอฟริกา จับมือกับในเรื่องของทะเบียนกลางของแอฟริกานะครับ Digital Identification Service นะครับ คือ คล้ายๆกับ Identification ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราเพื่อนๆ ถ้าถ้าจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆนะเพื่อนๆ ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ ในแอฟริกาเนี่ยแน่นอนประเทศที่กำลังพัฒนาเขาจะไม่ค่อยมีในเรื่องของบัญชีกลาง ในเรื่องของ ใบที่ใครเกณฑ์ทหารแล้วใครจบป หก แล้วใครจบม สาม แล้วเนี่ยเอกสารเหล่านั้นในประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยนะครับหรือใบเกิดสูติบัตรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเละเทะไปหมดนะฮะหน่วยงานภาครัฐก็ทำอะไรไม่ค่อยเต็มที่งบประมาณไม่พอ ทีนี้ Cardano เนี่ยผ่านระบบ Atala Prism นะครับ Atala Prism เพื่อนๆจำคำนี้ให้ดีนะครับ จดคำนี้ไว้เลย เพราะเราจะได้ยินในเรื่องของระบบนี้ไปอีกยาวนานนะครับ ถ้าใครที่ถ้ายิ่ง Cardano เขาขยาย Ecosystem ของเขาเนี่ยนะฮะ Atala Prism มันจะมาแก้ปัญหานี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใบเกิด ใบประกาศนียบัตรนะครับ ใครเรียนจบอะไรวุฒิวุฒิบัตรต่างๆ บัตรประชาชน พาสปอร์ต โอ้หลาย ๆ อย่างนะครับ หลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับ identification อย่างคนไทยเราเนี่ยเพื่อนๆ คนไทยเราทั่วไปเรามีอะไรอะบัตรประชาชน บัตรนักศึกษา บางคนมีบัตรคนจน มีใบขับขี่ มีพาสปอร์ต และถ้าเรานึกถึงปัญหาในโลกทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆ เอาง่ายๆแค่รถสองคันชนกัน เพื่อนๆนึกภาพนะครับ พอรถชนกันปุ๊บเดี๋ยวประกันมา ประกันมาปุ๊บขออะไรขอหมายเลขทนประกันนะครับ หรือบางทีเราหาเบอร์โทรหาประกันก็ไม่ได้ ตำรวจมาตำรวจมาขอใบขับขี่นะครับ กู้ภัยมากู้ภัยถามว่าเราจะไปโรงพยาบาลไหน พอไปถึงโรงพยาบาลนั้น หมอถามว่าเรามี ประวัติการรักษาอยู่ที่นั่นหรือเปล่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยในโลกแห่งความเป็นจริงนะเพื่อนๆคือแบบ พอมันเกิดเหตุเหล่านั้นขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างล่าช้านะครับมันใช้ทรัพยากรมนุษย์มันเสียเวลาทุกอย่างบางทีถึงอาจจะเสียชีวิตก็ได้นะครับทีนี้ Atala Prism Solution จะมารวบรวมนะครับ Database ของเราไว้หมดเลยในที่เดียวกันบนบล็อกเชนแล้วสามารถให้เราเนี่ย ปล่อยข้อมูลนั้นให้กับหน่วยงานไหนก็ได้อย่างคุณตำรวจมาจะเขียนใบสั่งเราก็อ่านนี่ใบสั่งนะพี่พี่สแกนมือถือได้เลยเราไปที่ โรงพยาบาลนะครับเรามีประวัติการรักษายิงปุ๊บคุณหมอเห็นหมดเลยไม่ต้องมานั่งปวดหัวว่าคุณเคยรักษามาที่ไหนคุณเคยเป็นอะไรก่อนจะมานั่งตรวจโรคคุณตายพอดี เช่นกันกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็หรือว่า เรซูเม่นะสำหรับเราจะไปบริสมัครงานบริษัทนู้นบริษัทนี้เนี่ยบางทีเราก็ไม่อยากจะทิ้งเรซูเม่ไว้กับเขาใช่ไหมเขายิงปุ๊บเขาเห็นปุ๊บนะครับมันอาจจะกำหนดได้ว่าเรซูเม่มันจะอยู่กับบริษัทนี้ได้นานเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับคือทั้งหมดนี้ถ้าเรามานึกดูดีๆเนี่ยข้อมูลต่างๆมันคือข้อมูลของเราอ่ะเพื่อนๆและหน่วยงานภาครัฐที่เก็บข้อมูลเราไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานพาสปอร์ตหน่วยงานบัตรประชาชนใบขับขี่เนี่ยเวลาโดนแฮ็กมาทีเนี่ย เราเละเลยนะเพื่อนๆนะครับและและหน่วยงานพวกนี้โดนแฮ็กประจำเลย ทีนี้สองบริษัทนี้ Dish Network กับ Boost Mobile เขาจะได้อะไรเขามาใช้อะไรนะครับคือ ลูกค้าของ Boost Mobile กับ Dish Network เนี่ยนะครับเขาสามารถใช้บริการของ Atala Prism เนี่ยนะครับใช้ระบบ Atala Prism Solution เนี่ยในการใช้บริการกับระหว่าง บริการให้มือถือนะครับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือบริการ Satellite ที วี และเขาจะเพิ่มในเรื่องของ Third Party Service นะครับในอนาคตอาจจะมีในเรื่องของประกันสุขภาพประกันภัยและอีกหลายๆอย่างที่เขายังไม่พูดถึงแต่เขาเข้าใจคอนเซปต์การทำงานของระบบ Cardano แล้วการความที่เขาเป็นบริษัทที่อาจจะไม่ใช่บริษัทยักษ์ใหญ่นะ Boost Mobile อาจจะไม่ใช่บริษัทยักษ์ใหญ่เท่าไหร่เขาต้องการจะเป็นผู้ริเริ่มในเรื่องของการให้ลูกค้าเขามาใช้ระบบ Atala Prism นะครับ Solution ซึ่ง Boost Mobile เองเนี่ยมองในอนาคตถึง Tokenized Royalty Point นะครับนี่คือสิ่งที่เขาพูดกันกระหน่ำเลยนะวันนี้คือเรื่อง Tokenized Royalty Point Tokenized Royalty Point ก็คือภาษาชาวบ้านคือเหรียญโทเค็นที่เขาให้บริษัทให้กับเรา สมมุติว่าเราเติมเงินรายเดือนกับ Boost Mobile เนี่ยนะครับเราเติมเงิน ทีหนึ่งเขาก็ให้โทเค็นเรามาเราแนะนำเพื่อนเข้ามาใช้บริการนี้นะครับแล้วเขาให้โทเค็นเรามาเราแนะนำเพื่อนที่อยู่เครือข่ายนู้นมาใช้บริการกับเขาเขาก็ให้โทเค็นและโทเค็นเหล่านั้นสามารถกลับมาซื้อ Cardano ได้ครับเพื่อนๆพอนึกภาพออกไหมครับสามารถกลับมาซื้อ Cardano ได้สามารถซื้อ Bitcoin ได้ สามารถซื้อตั๋วเครื่องบินได้ สามารถซื้อตั๋วดูหนังได้นะครับ ทั้งหมดนี้เขาต้องการให้ลูกค้าเขาอย่าลืมนะครับ Dish Network บริษัทแม่ Boost Mobile บริษัทลูก ต้องการให้ลูกค้าเขาเข้ามาอยู่ใน Ecosystem นี้ และถ้า Ecosystem นี้หรือระบบนิเวศนี้มัน work มัน flow มันมี third party เข้ามาเยอะ มันให้บริการหรือให้คุณค่ากับลูกค้าเขาได้มากขึ้นเนี่ย แน่นอนนะครับ จาก Boost Mobile ตอนนี้เป็นบริษัทเล็กๆ ซึ่งตัวเขาเนี่ยเช่าสัญญาณ เอ ที แอนด์ ที สัญญาณ T-Mobile สัญญาณ Verizon อยู่นะครับ ในอนาคตถ้ามันโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะยิ่งได้ฐานลูกค้าจากบริษัทอื่นๆ เข้ามามากขึ้น และที่สำคัญนะครับ Cardano ได้อะไร Cardano ได้ลูกค้าของ Dish Network และ Boost Mobile เข้ามาอยู่ใน Ecosystem ของ Cardano เหตุผลที่การจับมือกับ สอง บริษัทนี้เนี่ยมันลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง เพราะมันเป็นเรื่องที่คนอเมริกัน นักลงทุนในอเมริกาตลาดเจ้าอย่างสหรัฐอเมริกาจับต้องได้เพื่อนๆนะครับ นี่คือข่าวใหญ่ที่แน่นอนอาจจะไม่มีผลกับราคาของ Cardano ในวันนี้นะครับ แต่ในอนาคตเราเข้าใจคอนเซปต์แล้วว่าเขากำลังจะเดินไปไหนกับระบบนิเวศของเขากับการพัฒนาในเรื่องของ identity solution ต่างๆ ของเขาเนี่ยกำลังจะพาไปไหนนะครับ ถ้า Boost Mobile ได้ลูกค้ามากขึ้นนะครับ ก็ดี ถ้าไม่ได้ลูกค้ามากขึ้น แต่บริษัทยักษ์ใหญ่อื่นๆ เข้ามาจับมือกับ Cardano เพราะเห็นแล้วมัน work แล้วไม่อยากจะให้แบบ Boost Mobile มาแซงหน้า พวกเราก็ยิ่งได้นะครับ Ecosystem ยิ่งใหญ่ขึ้นนะ มีการขยายอาณานิคมเนี่ย มันยิ่ง โอ้โห เหรียญมันต้องไป moon แน่นอนเพื่อนๆ ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามคอนเซปต์ของคุณชาลส์ฮอสกินสันนะครับ เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ผมพยายามเรียบเรียงให้กระชับที่สุดนะ ถ้าเล่ากันแบบคุยกันนั่งโต๊ะม้าหินกันเนี่ย ผมว่าตีสองยังไม่จบเลยเพื่อนๆเรื่องนี้นะครับ แต่เพื่อนๆเข้าใจคอนเซปต์ไหมคอนเซปต์ในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลทุกอย่างมาอยู่ในระบบเดียวนะ ในโทรศัพท์มือถือเราที่เราสามารถใช้ไม่ว่าจะเป็นโทเค็นเนี่ยในการ redeem ในการเอาไปซื้อตั๋วหนัง ซื้อตั๋วรถไฟ ซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ไปทำได้หลายๆอย่าง โดยที่ไม่ต้องพกอะไรให้มันวุ่นวายอะนะฮะบางทีบางคนเนี่ยนะพกบัตรนี่ไปสะดวกซื้อก็มีบัตรหนึ่งไปร้านนี้ก็มีบัตรหนึ่งวุ่นวายไปหมด ในอนาคตผมเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะอยู่ในที่เดียวนะครับ อยู่ในระบบ Secure Blockchain ที่ไม่มีใครมาแฮ็กได้หรือยากกว่าระบบของภาครัฐที่มีให้เราอยู่ทุกวันนี้ เหตุผลที่คุณชาลส์ฮอสกินสันแกไปเริ่มอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยในแอฟริกาเนี่ยเพื่อนๆ คือถ้าพูดกันแบบภาษาคนไทยชาวบ้านเลยนะ ผมว่าแกอาจจะไปทดลองอะไรหลาย ๆ อย่างกับประเทศที่มันไม่มีการนะหน่วยงานภาครัฐที่เข้มงวดที่จะมาตรวจสอบทุกอย่างนะ แกเลยแบบ test ได้ทุกอย่างไงพอมัน work ปุ๊บทีนี้มันจะกระจายแล้วเพื่อนๆนะจากแอฟริกามันอาจจะมาเอเชีย มันอาจจะมาอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ และถ้า Ecosystem นั้นมันเป็น มีระบบ decentralized finance มีระบบ อะไรต่อมีอะไรที่เขาโฆษณามาเนี่ยมัน work จริงๆเนี่ยนะฮะ ผมว่าอนาคตของ Cardano ไปไกลนะฮะอนาคตไปไกล ทั้งนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ แต่ละคนมีคอนเซปต์มีการบริหารความเสี่ยงไม่เหมือนกัน มี time frame ไม่เหมือนกัน อายุของคนที่มาดูก็ไม่เหมือนกัน คนที่อายุยิ่งน้อยยิ่งต้องใจเย็นๆ คนในช่องผมเนี่ยนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่แล้วคนอายุมากใจเย็นกว่านะครับ คนอายุน้อยใจร้อน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องตรงกันข้ามนะ เพราะอายุน้อย time frame คุณเยอะ คุณมีเวลาที่จะรอให้เหรียญคุณมันไป สิบ เท่า ยี่สิบ เท่า สามสิบ เท่านะ Cardano นี่ขึ้นมาเป็นพันเปอร์เซ็นต์ในปีนะเพื่อนๆ ส่วนคนอายุมากเนี่ยน่าจะใจร้อนกว่านะเพื่อนๆ เพราะอะไรนะเรายิ่งอายุมากขึ้น ผมยิ่งอายุมากขึ้นเวลาผมยิ่งน้อยลงอะนะผมบอกได้เลยถ้าผมอายุ แปดสิบ เนี่ยผมจะเป็นคนขับ ผมจะเป็นคนขับรถเร็วที่สุดสำหรับคนอายุ แปดสิบอ่ะเพราะผมรู้เวลาผมน้อยลงอ่ะ <laughs> ผมจะมาช้าๆทำไมอ่ะเพื่อนๆนะฮะอันนี้พูดเล่นนะครับเพราะว่า ไม่ได้หมายถึงว่าคนแก่คนขับรถเร็วนะเพื่อนๆ แต่เอาล่ะเพื่อนๆ นั่นก็คือ คอนเซปต์ของงานวันนี้ สาม ไฮไลท์อีกครั้งนะครับ Cardano จับมือกับ Chainlink Cardano จับมือกับ Boost Mobile และ Dish Network พรุ่งนี้จะเป็นยังไง ผมเชื่อเลยว่างานวันที่ สอง จะต้องมีไฮไลท์ที่ออกมา เตะตานักลงทุนอีกแน่นอนนะครับ นี่คือตัวเลขของผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตในวันนี้ เช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะวันหยุดสุดสัปดาห์ไปไหนมาไหนวางแผนกันให้ดีๆทำตัวให้ปลอดภัยที่สุด เพราะอย่าลืมนะครับ เรากำลังจะไปมูลด้วยกัน <laughs> เราจะรวยไปด้วยกันเพื่อนๆนะฮะถ้าเรามีความ ใจเย็นพอสุขุมพอ และ พร้อมที่จะรอให้เทคโนโลยีพวกนี้มัน เดินหน้าเข้ามาเปลี่ยนโลกจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอในวันนี้นะเพื่อนๆ เช่นเคยครับผม การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม